สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เนี่ยก็ได้เดินทางกับ Honda StepWGN Spada Premium Line นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็ เป็นรถที่ ยังอยู่ในช่วงจดทะเบียนนะครับ ก็ป้ายแดงก็จะทำคลิปเท่าที่จำเป็นก่อนนะเพราะว่ารถคันนี้มันก็ยังเป็นรถใหม่อยู่นะครับ คราวนี้เนี่ยจะสิ่งที่จะบอกก็คือ เวลาเรามาใช้งานกลางคืนของ Honda StepWGN Spada คันนี้ผมมองว่าด้วยความที่ข้างในคันนี้มันการตกแต่งแบบเรียกว่าดำทั้งหมดอะไม่ว่าจะสิ่งที่คุณเห็นตรงเนี้ย ตรงแป้นเกียร์ตรงอะไรต่างๆแล้วถึงเพดานเนี่ยครับ มันดำไปหมดเลยพอมันดำไปหมดเลยข้อเสียมันคือ มันมองยากอะอย่างยกตัวอย่างนะ หลังคาครับเนี่ยเนาะ ก็จะมีไฟ ambient light ให้ 2 จุดไฟเรืองแสง ซึ่งมันก็ด้วยความที่ห้องโดยสารมันสูงอะมันไม่มีระยะมากพอครับ ทำให้เราอะก็ไม่เห็นอะไรต่างๆที่อยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นรถเก๋งอะมีไฟบนหลังคาห้อยมาแบบนี้ครับ มันก็จะเรียกว่าจะพอเห็นแสงเงาอะไรบ้างอะแต่พอเป็นคันนี้มันไม่มีเลยนะครับ อันนี้อย่างแรก อย่างที่สองก็คือลองดูตรงนี้ครับ ตรงแผงนะอันนี้ผมชอบนะว่าไฟของเจ้า Swiss Air หรือว่าเกียร์เนี่ย มันเป็นไฟที่เรียกว่าแค่ลักษณะเหมือนเรืองแสงอ่อนๆ ซึ่งเป็นแสงสีขาว จริงๆดีนะ ประมาณนี้ แต่มันอ่อนไปนิดนึง ผมว่า มันถ้าเกิดมันเข้มกว่านี้อีกนิดนึงก็ดี แต่ว่าดีกว่าของ ที่เป็นของ Toyota Toyota จะใช้ไฟสีน้ำเงินนะ ซึ่งอันนั้นมันเป็นสีที่แยงตามาก อันนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ จอตรงนี้เป็นจอ Android เนาะ จอ Android เนี่ยเวลาติดเสริมมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ย ปุ่มมันก็จะแบบ ไม่สามารถจะปรับอะไรได้นะ แสงมันจะเยอะ ที่ผมปิดหน้าจอแล้วนะ สังเกตว่าแสงปุ่มมันก็ยังเยอะอยู่นะครับ ส่วนต่อมาก็คือเรื่องของหน้าปัดเนาะ หน้าปัดของ StepWGN Spada คันนี้เนี่ยก็ผมปรับความสว่างนะครับ อยู่ที่ระดับเกือบสุดละ ซึ่งกลางวันถ้าเกิดปรับสุดก็คือสว่างมาก แต่พอกลางคืนเนี่ยพอปรับต่ำสุด มันก็ไม่สว่างเลยก็แบบโอ้โห คือกลางวันถ้าเกิดปรับสุดอะคือมันจ้าเกินไปด้วยนะครับ ก็มองว่า <laughs> มันดูไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่ผมพอจับได้เนาะ เอาแค่กลางๆให้พอเห็นแล้วกัน เพราะว่าพอมากเกินไปมันก็ไม่ดีก็ทำส่งให้หน้าตาพลาได้นะครับ โอเคนะครับ ลองดูข้างหน้าเนาะ ก็คันนี้เนี่ยจะเห็นว่าแสงไฟอะครับ ตอนนี้คือติดไฟแดงอยู่เนาะ แสงไฟเนี่ยมันก็ตกไประดับประมาณทางม้าลายนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับไฟหน้าเนี่ยของ StepWGN Spada เนาะ คันนี้ก็มันจะมี Auto High Beam แต่ว่าผมว่า Auto High Beam มันดูไวไปหน่อยนะครับ เพราะว่าถนนแบบนี้เนี่ย สังเกตว่าอันนี้อยู่ถนนพหลโยธินนะครับ แถวแถวกองทัพอากาศนะ ซึ่งมันจะมีท้องแสงแบบนี้มาก ผมก็เลยต้องปิดไฟสูง Auto High Beam ไปเลยนะครับ โดยมันคือก้านผักแช่ไว้แหละนะครับ แต่ว่าไฟหน้าธรรมดาเป็นแบบ Multi Reflector แต่ไฟสูงมันจะเป็นตัว Lens Projector นะครับ ลองสังเกตแสงที่ลงไปเนาะ ก็มันจะลงไปไกลรถเราพอสมควรเนี่ย ลงไปแบบประมาณท้องแสงผมว่าอยู่ประมาณช่วงประมาณครึ่งคันรถได้เนาะจากตัวระยะกันชน ซึ่งผมถือว่าเป็นระยะที่เหมาะสมดี เพราะว่ารถบางคันน่ะ เวลาเราสมมติว่าคุณไปทำไฟหน้าเพิ่มเติมอ่ะ เขาจะบอกว่าโหท้องแสงมันเยอะมาก มันลง ท้องแสงมันลงบางคันนะที่แบบเขาบอกว่าดีนะ มันลงตั้งแต่ระยะแบบ 50 เมตรจากกันชนหน้า ซึ่งเอาจริงๆระยะนี้เป็นระยะที่เรามองไม่เห็นนะ เพราะว่าเรานั่งอยู่บนรถใช่ปะจะมีระยะอย่างน้อย 1 เมตรจากกันชนหน้าที่มันเป็นระยะทิ้งเปล่า ที่แสงไม่จำเป็นต้องลงแสงไปลงระยะหน้าดีกว่านะครับ ซึ่งกันชนคันนี้ก็ เรียกว่ากันชนใหญ่แล้วก็สูงเนาะที่นั่งตำแหน่งมันค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วเนาะอันนี้จะเห็นว่าแสงมันจะเป็นลักษณะค่อนข้างจะแผ่ไป แล้วก็ ไม่ได้มีความแบบ เป็นลำมากขนาดนั้น เพราะว่าเป็นโคมไฟลักษณะที่เป็นโคมฉาบ multi reflector นะครับ แล้วก็เป็นหลอด LED ห้อย แล้วก็ให้มันโค้งตาม เรียกว่าตามโคมนะครับ เป็นหลอดห้อยลงมาแล้วปล่อยลงโค้งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เดี๋ยวนี้ Honda รุ่นใหม่ชอบใช้กัน Toyota ก็มีเริ่มใช้บ้างแล้ว เพราะว่าแบบนี้หนึ่งต้นทุนมันประหยัดกว่าเพราะไม่ต้องมีใส่เลนส์ไอตัวเลนส์รวมแสงนะครับสองคือเรียกว่า ประสิทธิภาพอ่ะก็ใช้งานได้ใกล้เคียงกับตัว Multi Reflector แบบที่มีสีเหลืองแบบเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่เลนส์รวมแสงแล้วเนี่ย บางทีมัน drop คุณภาพของตัว เรียกว่าตัวคุณภาพของตัวชิป LED หรือว่าหลอดไฟ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เลนส์เนี่ย มันต้องมีแสงที่แรงมากพอที่จะทะลุผ่าให้ออกเป็นลำได้เนาะ ก็ทำให้มันดู เรียกว่าไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ ก็แบบนี้ก็เป็นแบบที่นิยมมาก แต่ข้อเสียของแบบนี้ก็คือเนี่ยครับแสงมันจะค่อนข้างจะเน้นไปที่ระยะข้างหน้า แค่ระยะเนี่ยจะมาเนี่ยนะครับ จนถึงประมาณไม่ถึงท้ายรถคันนู้นนะครับ แล้วก็จะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นขับรถด้วยไฟหน้าแบบนี้เนี่ยกลางคืนอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับว่า มันไม่ได้เป็นแสงพุ่งไกลมันเน้นหน้ากว้าง แล้วก็เห็น พอประมาณนะครับกรณีทางไกลอาจจะต้องมีไฟสูงช่วยอยู่เหมือนกันแต่ผมไม่แนะนำไฟตัดหมอกนะ หลายคนชอบไปแต่งด้วยไฟตัดหมอกว่าเปลี่ยนไฟตัดหมอกให้สว่างแล้วก็เปิดไฟตัดหมอกวิ่ง ซึ่งเอาจริงไฟตัดหมอกมันเน้นฟุ้งนะครับมันเน้นฟุ้งหรือว่าบางคนว่าเฮ้ยไฟตัดหมอกมี cut off นะ มันรวมแสงได้ดีนะ สุดท้ายไฟตัดหมอกมันอยู่ระดับต่ำใช่ปะแล้วเวลาคุณขับสวนในคันไหนที่ระยะอ่ะอย่างผมยกตัวอย่างนะ200-300 เมตรนะครับขับสวนกันหรือว่าคันหน้าห่างเราจาก100 เมตร200 เมตรเนี่ยมันจะเห็นความทิ่มตานะ คือด้วยความที่เป็นไฟตัดหมอกเนาะมันจะค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็ไม่เชียร์ก็ทำไฟหน้าดีๆดีกว่าถ้าใครอยาก modify นะครับ ก็อาจจะมีต้นทุนที่พอสมควรอยู่เหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการขับกลางคืน ข้อเสียของคันนี้ก็ผมมองว่า ไม่ได้มีเยอะ คือด้วยความที่พวงมาลัยเบานะครับ แล้วก็ระบบต่างๆ ก็คือ Honda ที่เราคุ้นเคยกันในไทยเนี่ยแหละ มันก็ไม่ได้มีข้อกังวลมากขนาดนั้น ก็แค่อาจจะต้องระวัง อะไรต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรามากหน่อยนะครับ เพราะว่ารถเราเนี่ยก็คันใหญ่กว่าคนอื่นๆเขานะครับ อย่างแรก อย่างที่สองคือรถเราอะไรก็ไม่ได้หาง่ายเนาะ เพราะรถเราเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารลองหันไปมองด้านหลังนะครับ จะเห็นว่ามันมืดไปหมดเลย มืดไปหมดจริงๆ แล้วก็ไฟเพดานอ่ะ มันจะมีอีกทีหนึ่งคือ ตอนผู้โดยสารตอน 2 ตรงกลางพอดีเลย ซึ่งคนขับไม่สามารถจะเอื้อมไปเปิดได้ ซึ่งอันนี้ผมก็ลองเปิดไฟเนาะ on นะครับปุ๊บมันก็จะ on ได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ลองดูข้างหลังนะครับ on ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมตำแหน่งมีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วหลังคามันดำด้วยมันก็ดูดแสง พอสมควรเลยเนาะเดี๋ยวประมาณนี้นะครับ ซึ่ง นั่นแหละครับตามนั้นนะผมว่ามันอาจจะมี ambient light ตรงประตูให้ 4 ประตูไหมนะครับ ประตูด้านข้างประตูด้านหน้า ส่องลงมานิดนึงผมว่ากำลังดีเนาะอันนี้ก็มองว่าอาจจะขาดหายไปเล็กน้อยสำหรับคันนี้ นะครับ ประมาณนี้ใครสนใจรถเครื่องยนต์คันนี้เนาะก็ดูคลิปตั้งแต่ต้นใหม่ก็ได้ถ้าเกิดยังไม่เข้าใจอะไรตรงไหน แล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้สำหรับอัตราสิ้นเปลืองนะครับของ StepWGN Spada คันนี้นะครับเป็น EHEV นะครับก็น้ำหนักรถเราๆตัน 8 กว่าเกือบนี่แค่2ตันลบนิดหนึ่งนะครับประมาณตัน 9 ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองบนหน้าปัดเนี่ย 19.1 กิโลเมตรต่อลิตร โดยเราเริ่มเดินทางออกจากอำเภอบางใหญ่นนทบุรี แล้วเข้ามางามวงวานนิดนึงนะครับ แล้วก็ได้ออกไปกาญจนบุรี <laughs> แล้วกลับเข้ามาแถวๆสายไหมดอนเมืองนะครับ ก็เตรียมกลับบ้านละ <laughs> ตอนนี้ก็มีวนไปวนมานิดหน่อยว่าวันนี้มีธุระที่จะต้องมาเนาะ จริงๆก็มากกว่านี้แต่ว่าเหนื่อยละนะครับ เท่านี้ก่อน ก็เวลาการคิดเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดเป็น standard หน้าปัดเดิมๆเนาะ ถ้ายังไม่อยากจะเติมน้ำมันเต็มถังเพื่อไป คิดค่าน้ำมันนะ ก็เอาอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย -1ไปเลย สมมติ 19.1 ผมตีสัก 18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ18 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าตัวเลขที่โชว์บนหน้าปัดนี้ถือว่าสวยนะ เพราะว่ารถตันกว่าๆนะครับ เกือบ 2 ตัน แล้วก็ทรงมันต้านลมด้วยนะครับ 18 เนี่ยถือว่าใกล้เคียงกับ Toyota Camry เลยนะ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เครื่องเดียว Accord ในไทย อันนี้คือข้อมูลที่เซลล์แจ้งมาอาจจะมีการ modify นิดหน่อย แต่ว่าเครื่องอยู่ในพิกัดไซส์เดียวกันนะครับ ก็ แรงม้าแล้วก็แรงบิดขึ้นโชว์ให้ดูบนหน้าจอตามนี้นะครับ แล้วก็ เวลาการคิดนะว่าเราใช้น้ำมันเท่าไหร่นะครับ เราก็เอาทริป A นะครับ ระยะทางทั้งหมดที่เราวิ่งเนาะที่เรา reset ไปตอนเช้าก่อนเดินทางเนี่ยนะครับ เอามาหารกับกิโลเมตรต่อลิตร เราจะได้จำนวนลิตรของน้ำมัน แล้วก็คูณกับชนิดน้ำมันที่เราใช้ ยกตัวอย่างสมมติว่าตอนนี้แก๊สโซฮอล95 ราคาอยู่ละเท่าไหร่นะ เรา 32.20 นะครับ ก็เอาจำนวนลิตรมาคูณกับ 32.20 จะได้จำนวนบาทนะครับฉันอยากรู้ว่า เราเนี่ยใช้ต้นทุนน้ำมันต่อ 1 กิโลเมตรยังไง เราก็เอาไอ้เจ้าจำนวนลิตรคูณราคาน้ำมันต่อลิตรเป็นจำนวนบาทนะครับ แล้วก็มาหารด้วยกิโลเมตรที่อยู่บนทริปที่เราจับไว้ ก็จะได้ต้นทุนนะครับว่า ต่อกิโลเมตรเนี่ยกี่บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆผมมองว่าอัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้18 19 ถือว่าสวยนะ จริงๆ โอกาสเกิน 20 มีไหมเพราะที่ผมพยายามเค้นละนะครับ พยายามเค้นนิ่งละ ก็มีบางช่วงอ่ะขึ้นไป 19.6.7 แต่พอมาเจอในช่วงที่ต้องเร่งอ่ะ มันก็อยู่ประมาณ 19 ต้นๆ 19.0.1 แต่พอมาเจอช่วงความเร็วต่ำที่แบตเตอรี่มันชาร์จได้ตลอดเนี่ย มันก็เป็น 19.2 ถ้ากับรถคันนี้มันจะชอบพฤติกรรมประมาณว่า cruising ความเร็ว หรือว่าใช้ไฟช้าๆ ต่อเนื่องมันโอเค แต่ถ้าเกิดคุณแบบกดคันเร่งหนักๆเนี่ยยังไงมันก็หมดเร็วนะครับว่าถามว่าการขับของคันนี้ถ้าเทียบกับ Nissan e-Power นะครับ หรือว่าเทียบกับ Toyota Hybrid เนี่ยมันขับยากกว่ากันไหม ผมก็ตอบอย่างนี้ว่าของ Nissan e-Power ผมว่าเกร็งเท้ากันมากกว่านะกรณีขับทางไกลนะครับมันแต่ว่าถ้าในเมือง Nissan e-Power ตัวเลขจะสวยมากๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็นของ Toyota Hybrid เนี่ยก็ต้องบอกว่า ต้องพยายามนิ่งอะในหลายสถานการณ์ กรณีในเมืองของ Toyota Hybrid ค่อนข้างจะเสียเปรียบมากๆนะครับ แต่ว่าคันนี้ eHEV ของ Honda เนี่ยมันจะเป็นการรวมข้อดีของทั้ง 2 ระบบอะของตัว e-Power แล้วก็ของตัว Hybrid ของ Toyota รวมไว้ด้วยกัน เพราะว่าเขาจะไม่มีเวลาไหนเลยที่เครื่องยนต์กับระบบไฟฟ้าใช้ร่วมกันใช้พร้อมกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นการจัดการถ้าแบตเตอรี่เหลือก็จ่ายไฟแบตเตอรี่ ถ้าเครื่องยนต์มีพลังงานต้องการช่วยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะจ่ายอย่างเดียวเนาะประมาณนี้สำหรับ Honda StepWGN Spada Premium Line eHEV นะครับก็เป็นรถคันหนึ่งที่น่าใช้ แล้วก็อัตราประหยัดนะผมมองว่าสวยมากๆกับการใช้งานปกติทั่วๆไปนะครับแล้วอย่าลืมรถนำเข้ามันเหมือนเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งถ้าใครต้องการจะซื้อมาติดบ้าน แล้วใช้งานต่างจังหวัดเดินทางมันโอเค แต่ถ้าเกิดคุณต้องการซื้อรถนำเข้ามาเพื่อใช้ daily life ทุกๆวัน ผมมองว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าเรื่องของค่าแรงแล้วก็อะไหล่เนี่ยมันไม่ได้หาได้ง่ายๆเท่าไหร่ในเรื่องของการ service นะครับแล้วก็เกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยบางทีช่างในศูนย์ไทย หรือว่าช่างที่ดูแล นำเข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีรายละเอียดมากพอในการแก้ไขปัญหาตรงนั้นอาจจะบานปลายได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดมีรถคันเดียวนะครับ ก็อยากให้ซื้อต้องการมีรถคันเดียวต้องการซื้อรถสักคันหนึ่งมาใช้งานเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อรถในประเทศประกอบในประเทศดีกว่านะครับเชียร์อย่างนั้นมากกว่า แต่ถ้ากรณีคุณบอกว่าต้องการคันที่2นะครับเป็น option ว่าเออเผื่อเดินทางต่างจังหวัดก็รถนำเข้าก็ไม่แย่นะครับแล้วก็เลือกแบรนด์ที่มันน่าเชื่อถือได้แล้วกัน เพราะว่าการเลือกแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แปลกๆอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเป็นแบรนด์จีนนะวันนี้ก็ยังเห็นว่ามีปัญหากันอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงมากๆเลยว่าที่เราจะใช้งานแล้วอาจจะเกิดปัญหาแล้วรถไปนอนศูนย์นานๆเราคงไม่สบายใจเนาะณวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ Honda StepWGN Spada eHEV Premium Line ครับขอบคุณที่รับชมมากๆเลยใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย สวัสดีครับ